โอ้ ต่อตัว เฮ้ย ฉันนึกว่าเด็กวิทยาลัย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รีแอครำกับครูจี๊ปในค่ำคืนของวันเสาร์วันนี้มาดึกหน่อยนะครับ ได้รับข้อความจากผู้ติดตาม เอ่อ บอกว่าอยากให้ครูจี๊ป รีแอคการแสดงชุด เทวราชลีลามหาจตุคามรามเทพของโรงเรียนควรวิเศษนะครับ โอเคครับ ส่งมาหลากหลายข้อความนะครับ ครูจี๊ปเปิดมาก็จะเป็น การแสดงที่เป็นการประกวดนาฏศิลป์สร้างสรรค์ของงานศิลปหัตถกรรมภาคใต้นะครับ ซึ่งโพสต์ไว้ในช่อง Audio Visual W MWS นะครับ โอเคครับ เราไปชมการแสดงแบบหัวโล่งๆกันเลยดีกว่าจ้า นานๆจะ รีแอค การแสดงของระดับมัธยมที ก็ต้องกราบขออภัยถ้าครูจี๊ปมา รีแอค ช้าไปหน่อยนะครับ ไปชมกันเลย อืม อืม เปิดมาเป็นเสียงเหมือน เป่าสังเป่าแตร มีเสียงปี แล้วก็ข้างบน เป็นโพสต์ของตัวละครที่อยู่บนหน้า สถาปัตยกรรมโบราณสถานอะไรสักอย่างหนึ่ง ข้างล่างเวทีมีเหมือน หญิงสาวมาทำพิธี เอาบายศรีมาไหว้ มีเด็กน้อยด้วยเหรอ เออ <laughs> เด็กน้อยหัวจุก และด้านบนเวทีก็เหมือนมีพราหมณ์มา พรมน้ำมนต์โปรยปรายเป็นสิริมงคลอันนี้เดาอะนะฮะ
เรื่องฤทธา
หืม
อานุภาพ ปราบสิ้นศึก ตามจารึกศรีวิชัย ในสยามวิเศษสิทธิ์ฤทธิรงค์
เป็นเหมือนเกริ่นนำ เป็นเหมือนเกริ่นก่อน
องค์จตุคาม
เป็นเหมือนเป็นกลอนเปล่า
สง่างาม รามเทพเดชเดชา
อ๋อองค์จตุคามรามเทพ อืม เริ่มมีการขยับขยับ อืม นี่นักแสดง
พระกรสีพระเศียรสองคุ้มครองพระธาตุเทวราชร่างทรงธรรมผู้รักษา
ผู้ชายหมดเลยนี่หว่า อืม
ราชขัตติยาภรณ์
ผู้ชายล้วนนี่เนาะ หมายถึงตัวระบำข้างบนเป็นผู้ชายหมดเลยนี่เนาะใช่ไหมถอดเสื้อ
คลุมกายา ทรงศักดาวราชัย ในปัตตภ
อืม
ี
ดนตรีดูขลังๆนะครับเนี่ย เออ อืม แต่งชุดเหมือนแบบอารยธรรมแบบศรีวิชัยศรีวิจยา อืม อุ้ยเด็กผู้ชายนี่ระดับ มอต้นว่ะ เออลำนิ่งดีเฮ้ย เสื้อผ้าก็เป็น โทนสีแบบขลังๆเครื่องประดับเป็นเหมือนสีสนิมสนิมไหม ได้กลิ่นอายความเป็นโนราใต้จากเพลงเนาะเสียงปี่เสียงโทน โห เออโพสดี เออ โอ้ โมแข็งแรงว่ะ เออ มีการแบบสเตรทจังหวะอืออืออือ อ๋อเอออันนี้สวย โอ้โหเด็กตัวเล็กตัวเล็กหมดเลยเนี่ยเด็กตัวเล็กตัวน้อยหมดเลยเนี่ย โอ้ย compose สวย pose สวย pose สวย positioning ดี จัดโอ้โอ้ สะบัดมือสะบัดอะไรเออเขาจะเน้นความเป็นแบบจังหวะ การเซตจังหวะ การเล่นมือเล่นอะไรเนาะ เออผู้ชายล้วนน่ะเออเซอร์ไพรส์อีกแล้วว่า ดนตรีก็มีความเป็นพื้นเมืองภาคใต้แต่มีเสียง โอ้ต่อตัวเฮ้ย ฉันนึกว่าเด็กวิทยาลัย โอ้ตาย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  ดนตรีมีความเป็นภาคใต้แล้วก็มีความเป็นร่วมสมัยจากเสียงสตริงเสียงซิมโฟนีที่แทรกเข้ามา อืม เออ รู้สึกเขาจะเน้นจังหวะการ stretch จังหวะการล็อกจังหวะ ได้ดีนะ อันนี้คือต้องซ้อมค่อนข้างเป๊ะเลยนะถ้าซ้อมไม่เป๊ะก็คือมันอาจจะมีผิดพลาดบ้างอะไรบ้างอ่ะ โอ้โหลูกชายลูกชายอยู่มต้น โรงเรียนมัธยมที่เป็นโรงเรียนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์วิทยาลัยอาชีพเฉพาะ อูโพสต์นี้สวย ถ้ารำได้ขนาดนี้ก็คือดิฉัน ดิฉันขอชื่นชมทั้งตัวนักแสดงแล้วก็ ตัวคุณครูโอ้อันนี้เป็นเหมือน เหมือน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 งูหรือเหมือนอะไรหรือเปล่า เหมือนนาคหรือเปล่า อ๋อเป็นเหมือนปางต่างๆขององค์จตุคามหรือเปล่าฮะ เออเสื้อผ้าเขาดีอ่ะ โอ้สวยจังโพสต์นี้ เหมือนเอาเด็กเรียนตัวพระ นาฏศิลป์ชั้นต้นวิไลนาฏศิลป์มารำอ่ะ อ๋อเป็นเป็นเหมือน องค์จำลองขององค์จตุคามที่เป็นปางนั้นปางนี้มี ถือคทาอาวุธต่างๆนานาอ่ะเข้าสู่ช่วงระบำแล้วมั้งจังหวะเริ่มเร่งขึ้นมา โอ้ โม่เจ้าแม่กวนอิมพันมือว่ะเออ อุ้ยนี่ถ้าถ่ายตรงๆนี่คงสวยนะแต่อันนี้ก็คือก็คือโอเคแล้วเห็นแล้วว่าต้องการให้ให้เห็นการไล่ระดับของมืออ๋อ อุ้ยแข็งแรงขนลุกแล้วอะ ขนลุกแล้ว มาว่ะ เฮ้ยฉันชอบการ stretch จังหวะการล็อกการอะไรอย่างเงี้ยเขาอะฉันมาเลยอะ ฉันมาแล้วอะ อ่ะมีการแบ่งเซต กลุ่มนี้ pause กลุ่มนี้ play กลุ่มนี้หยุดกลุ่มนี้เล่น จริงๆครูจี๊ปว่า เขาฉลาดในการ choreograph นะครับ เพราะเอาตามตรงนะไม่ได้ว่านะถ้าให้ดูเด็กเป็นรายบุคคลเนี่ย skill หรือทักษะอาจจะรำต่างกันบางคนรำดีบางคนอาจจะรำแบบเบาหรือโอ้ โอ้ตายแล้วเด็กมอต้น คือเมื่อกี้ที่บอกไว้แต่ละคนน่ะ skill ไม่เท่ากันแต่ครูคิดว่าเขารู้จักวิธีพลางคนไหนเอามาเด่นคนไหนเอามา support คนไหนเอามาเป็น ตัวที่แบบพลางสายตาดูรวมๆมาเลยดูพอดี อันนี้คือต้องต้องชื่นชมการ choreograph คือดูแล้วล่ะบางคนวง การเคลื่อนไหวร่างกายแต่ละคน อาจจะมีลักหลั่นกันบ้างนะแต่เขาฉลาดในการที่จะมาหลอกตาด้วย ด้วยการ choreograph ต่างๆนานาการทำ pattern ให้ตัวนั้นเด่นตัวนี้รองอะไรอย่างเงี้ยไป ใครตัวเล็กๆก็เอามาเป็นตัวยอดตัวแบกตัวยก อ๋อ มีเอา prop มาเป็นเหมือนอะไรอะเชิงเทียนหรือเชิงอะไรบูชาเหรอ อืม แล้วดนตรีเขาก็เร้าดี โอ้ยดนตรีดี โอ้ยฉันขนลุกดนตรีอ่ะ โอ้ยดนตรีส่ง ดนตรีส่ง choreograph ก็ส่งส่งกัน แม้แต่ติดอย่างเดียวสิ่งที่ไม่ชอบคือเวที <laughs> นี่จะได้เวทีที่มีการเล่นแสงการจัด lighting ดีๆหน่อยนี่ฉันขลัง ฉันรู้สึกขนลุกมากกว่านี้อีกนะ <laughs> คืออย่างว่าเนอะเวทีประกวดระดับ มันก็เลยอาจจะแบบ ไม่ได้มีการจัดแสงการจัดอะไรอู้เด็กรำดีนะ เห็นว่าเอาท่ารำแม่บทท่ารำเพลงช้าเพลงเร็วไปประยุกต์ใช้ ท่าโบราณคดี เหลี่ยมแบบโขน ท่าพื้นเมืองแบบใต้แบบโนรา การจัด positioning แบบ lead แบบ lead แบบแดนเซอร์ลูกทุ่งมึงคือมันมีการปนปนกันหลายแบบ น่ะ อุ้ยเขาห่มข่งห่มเข่าอะไรพร้อมกันดีว่ะแต่โอเควงเวิงอาจจะไม่เท่ากันแหละแต่ละคนลักหลั่นกันตาม skill ของแต่ละคนแต่รวมๆแล้วพร้อม เนี่ยการใช้ตรงใช้ตัวก็เนี่ยเป็นท่ารำมาตรฐานนั่นแหละแต่เขาเอามาร้อยเรียงให้มันแบบดูพอดีอ่ะ อ๋อมีการยก prop ตรงนั้นเป็นเหมือนพญานาคขึ้นมาเป็นนาคปรกอะไรอย่างงี้หรอ อ๋อมีต่อตัวอีกโอ้ยตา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 ยแล้วชอบ pose นี้จังเลย positioning ดีมากโอเคครับกล่าวโดยสรุปการแสดงชุดเทวราชลีลามหาจตุคามรามเทพสิ่งที่ครูจี๊ปรู้สึกว่ามันติดตาในโชว์นี้คือการ choreograph เลยบอกเลยว่าตอนเปิดหัวโชว์มามีพิธีกรพิธีกรรมอะไรครูจี๊ปว่าอาจจะไม่ได้สลักสำคัญอะไรเท่าไหร่นักนะครับครูจี๊ปว่าสำคัญเนี่ยก็คือตรงระบำของตัวเทพต่างๆที่เป็นองค์จำลองมาเนี่ยเอ่อมีการทำ positioning ทำ pose น่ะได้ดีนะครับมันดูไม่น่าเบื่อมันมีสูงมีต่ำมีเลเวลมีตื้นมีลึกนะครับแล้วก็เอ่อเด็กๆเนี่ย skill ใกล้เคียงกันแต่อาจจะมีบางคนเนี่ยอาจจะมี skill เด่นนะครับคือรำดีอ่ะแต่บางคนอาจจะรำ drop แต่ชื่นชมการ choreograph ว่าคุณสามารถที่จะ balance หรือว่าเบนสายตาให้มันดูสมดุลน่ะคือคุณหลอกตาเราได้จากการที่คุณทำ choreograph จากท่าที่คุณชอบ stretch จังหวะปึ้งปังปุ้งทำให้ดูแล้วโดยรวมนะมันพร้อมเพรียงกันและมันดูเหมือนเหมือนกันนะครับก็ขอชื่นชมนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ นักแสดงรวมถึงนักเรียนจากโรงเรียนมัธยมวัดควนวิเศษมูลนิธิจังหวัดตรังนะครับรู้สึกจะเคย react ไปแล้วชุดหนึ่งที่เป็นการแสดงพื้นเมืองชายหญิงอันนี้ก็เป็นแบบชายล้วนนะครับครูจี๊ปว่าเป็นการแสดงที่มีความน่าสนใจแล้วก็ฝึกเด็กได้ดีมากอันนี้ชื่นชมเลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครูจี๊ปต้องลาไปก่อนใน อี พี หน้าครูจี๊ปจะ react การแสดงอะไรโปรดติดตามครับบ๊ายบาย